สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนจะมาลาบเนื้อเนาะจ้า แตนก็จะใส่เนื้อลงไปรวนก่อนนะจ้า ให้เนื้อสุกเนาะ อันนี้แตนสับเนื้อไว้เรียบร้อยจ้า แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยจะเป็นแข็งๆ เนาะ รวนให้เนื้อสุกเลยจ้า ใส่ผ้าขี้ริ้วลงไปจ้า อันนี้แตนก็บ่แน่ใจเนาะว่าเอิ้นผ้าขี้ริ้วบ่เนาะจ้า ก็รวนให้มันสุกเลยจ้า แตนก็จะใส่ขี้เพี้ยกะเลือดลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ บ่ใส่หลายเนาะ ก็จะต้มให้สุกเลยจ้า เนื้อของเราก็สุกแล้วจ้า แตนก็รินน้ำออกจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นต้มแล้วจ้า รินน้ำออกพอประมาณเนาะ แตนก็จะมาปรุงเลยจ้า ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น ขาดบ่ได้คือผงนัวจ้า ใส่ข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วแตนคั่วใหม่ๆ หอมๆ เลยจ้า ก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปจ้า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า